สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็แบบ TanThames แล้วนะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปิดเกียร์เสริมแกร่ง ID รองกันนั่นเองครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ตั๋วกาชาหมดรูบี้หมดนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับร้านเจน้ำการค้านะครับ ก็เป็นร้านรับเติมเกมที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะครับ แล้วก็มีแพ็คต่างๆให้เลือกทั้งภายในเกม Line Rangers แล้วก็เกมอื่นๆที่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้องร้านเจน้ำการค้านะ ลิงก์อยู่ใต้ description เลยไปจัดไปตามกันได้ทักไปเลยบอกเลยว่าเติมเร็วแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกาชาเกียร์กันนั่นเองครับ ซึ่งเกียร์ที่ผมเล็งไว้ก็น่าจะเป็นเซตนี้นั่นแหละครับ เพราะว่าอยากจะได้ทางด้านของเกียร์ช่องกลางธาตุน้ำนะครับ มาทำการเสริมแกร่งให้เจ้าฟิตของเรานั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ฟิตนะครับใส่เกียร์ค่อนข้างธรรมดามากๆเลยนะก็ 1,200 รูบี้นะครับ กับ rate โอ้โห 7 ดาวนะครับ อยู่ที่ 1.25 แล้วก็ 8 ดาวอยู่ที่ 0.6 นะ ซึ่งผมบอกเลยว่า เชื่อไม่ได้นะ จะ 1 จะ 2 อะไรแต่ถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกเลยนะครับไปกันหน่อยเลยดีกว่าก็หวังว่านะครับ ทางเกมจะเห็นใจ ID รองผมหน่อยนะ ซึ่งผมก็ทำการเปิดไปหลายรอบแล้วนะ ก็หมายถึงรอบก่อนๆนะครับทำการเปิดไปก็แบบโอ้โห เกียร์ ID รองนี่คือไม่เอาอะไรเลยจริงๆนะ ซึ่งรอบนี้ก็ดูจากทรงแล้ว น่าจะเหงาเหมือนกันนะ โอ้โห 6 ดาวที่ออกมารัวๆนะครับ ไม่มีอันไหนสามารถใช้งานได้สักอันหนึ่งเลยนะ ส่วน 5 ดาวนะครับ เราก็ต้องย่อยตามภาษีภาษาอยู่แล้วนะไปกันครั้งที่ 2 กันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ ก็ขอดีๆหน่อย จะ 7 จะ 8 อะไรก็ได้ลีโอนาร์ด8 ดาวผมก็โอเคนะสำหรับช่องสุดท้ายนะ เว้นน้ำว่าช่องสุดท้ายลีโอนาร์ดนะโอ้คันธนู ค่าโคตรไม่ดีเลยนะ โอ้โห ทวนนะครับ ก็ผมมองว่าถ้าเกิดจะใช้ทวนนะ ไปหาธนูค่าดีๆใช้นะครับเร้าใจกว่าเยอะไม่ก็ธนูแพนเน็ตไอปืนแพนเน็ต sniper นะ อันนี้ก็แบบใช้กระเป๋าดีกว่านะสำหรับผมนะอ่ะมงกุฎนะครับ ไม่ใส่นะค่า status อันนี้โอ้โหใส่ไปก็บางนะ โอ้โห โอ้โห วงการเกมเล่นผมหนักจัดเลยนะอ่ะไปกันต่อแล้วกัน วงการเกมนี่เล่นผมหนักจริงๆนะอ่ะ600แล้วนะปกตินะครับ เลขนะครับที่เป็นเลขมงคลของเกียร์ก็จะประมาณ600ถึง800อะไรประมาณนี้นั่นแหละครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้ย่าเหงาจังเลยนะไป โอ้โห อยากเห็นแบบ อยากมี feel แบบ200แลกได้บ้างอะไรประมาณนี้นะโอ้โหค่าทองไม่อยากได้นะ โอ้โหไม่มาเลยนะคือ ไม่นะไม่นะอ่ะไปกันต่อนะครับไปกันต่อยกเลิกสัก5ครั้ง6ครั้ง7ครั้งไป จะเปิดจูบอ่ะไป ทำไมโหลดนานจังลูกไปมาหน่อยมาหน่อยขอร้องล่ะสักชิ้นหนึ่งลีโอลงลีโอนาดอะไรให้ผมก็ได้นะ โอ้โหคาถาไป ไป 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 โอ้ไปไกลๆเลยทางเกม โอ้โหหนักจัดนะหนักจัดนะอ่ะ ไปกันหน่อยไปกันต่อไปกันต่อขอร้องเลยสักชิ้นหนึ่งถ้ามานะผมว่าน่าจะได้อัดฉีดกันแต่ว่าถ้าเกิดไม่มาก็ตามภาษีภาษาไปแล้วกันนะครับก็เสียใจด้วยว่าทางเกมคือเราต้องให้ใจกันละกันนะไป โอ้โห ให้แต่ของใช้งานไม่ค่อยได้มานะ ไป ไป ถุงมือเซลลี่นะครับก็โอ้โหอยากเน้นไปทางรถแรกโอ้ หลุดเลทมานะ ฮัลโหล หลุดเลทมาได้ไงครับพี่ผมเปิดธาตุน้ำพี่ให้ธาตุไม้ผม โอ้ผมเหลือจะเชื่อ อะไรเนี่ยครับพี่ เอา ก็สวยอยู่นะแต่ ฮะ มาได้จังไหน คือไอ้นี่ 0.04 เองนะไอ้นี่ 0.6 เลยนะโอ้โหต่างกันเกิน10เท่านะ อะไรของพี่เนี่ยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเรายังคุยกันรู้เรื่องถือว่าเรายังคุยกันรู้เรื่องนะพันมาผมก็โอเคนะ อัดฉีดต่อดีไหมสมาชิกลองคอมเมนต์มาหน่อยเลยดีกว่าว่าอัดฉีดต่อดีหรือเปล่านะอ่ะอันนี้ก็ค่าไม่สวยนะไป โอ้โหค่าก็ไม่สวยนะค่าไม่สวยเลยสักอันนะ โอ้จบแล้วนะจบแล้วโอ้โห 1,200 รูบี้นะครับไม่มี7โผล่มาให้ผมเลยนะแต่ได้8ทางด้านของธาตุไม้มาซึ่ง ธาตุไม้นะผมมีของม็อบไซโคแล้วนะ อ่ะได้มาเป็นทางด้านอันนี้นะ skill บวกนะครับห้ามศัตรูใช้ทักษะนะผมใส่ให้ตัวไหนได้บ้างที่มันห้ามใช้ตัวใบ้หรอ ตัวใบ้หรออะไรใบ้บ้างใน ID ผม อ่ะฟรีเลนหรอแต่ฟรีเลนอันนี้ก็ค่อนข้างสวยแล้วนะอันนี้มีใบ้ไหมไม่มีใบ้นะอันนี้ก็ไม่มีใบ้นะครับก็ ใส่ให้ฟรีเลนหรอ ก็น่าจะเป็นน้องฟรีเลนนะ เพราะว่าตัวอื่นผมก็เห็นไม่มีอะไรเอาไว้ใส่แล้วนะ แต่ ก็ออกอยู่นะ ก็ได้อยู่นะ อยู่ใน rate 1,000 คือผมก็คิดว่ามันเกินค่า mean ที่แบบเกียร์สวยๆจะออก แต่ว่า โอเคออกก็ดีนะ ถือว่าเรายังคุยกันรู้เรื่องนะครับ แต่ว่าแผนการในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยละกันมาเขาเรียกว่าช่วยกันไซโคลผมนิดนึงนะ ถ้าเกิดผมเห็นดีเห็นชอบก็อาจจะไหลตามน้ำไปนะอ่ะก็เกียร์ก็สวยนะค่าลดแร่พลังชีวิตหลบ skill แต่แบบ patch นี้ผมอยากเล่นทางด้านของต้าน skill มากกว่านะ ก็เลยเล็งมาเป็นทางด้านของตู้นี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะโอเค ช่างมันนะครับ รอบหน้าก็อาจจะหาเกียร์7ช่องหน้าของม็อบไซโคนิดนึงนะ เพราะว่าใส่อันนี้แล้วมันแบบมันไม่ตรงสายนะ จะได้โยกย้ายมาใส่ให้ฟิตอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่เปิดกาชาเกียร์นะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนสิ่งที่ตัวเองอยากได้ถ้าเกิดหลุด rate มาก็ขอให้มันสวยๆตรงตามที่สมาชิกทางบ้านอยากได้แล้วกันครับสำหรับใครนะครับที่อยากเติมถูกเติมไวก็ร้านเจน้ำการค้านะครับการันตีนะครับว่าปลอดภัยแน่นอน 100% และก็เติมไวด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับแทนเนก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย